อยู่ร่วมกันมานานแล้ว
ใช่หนูแทบไม่ต้องจูนไม่ต้องปรับอะไรเลยสักอย่างเดียวแค่ตื่นมาให้มันตรงว่าเวลานัดโอเคละ
เอออันนี้ อ่า อ่า อันนี้เราจะเรียกให้อุ้ม-มีนาหรือมีนาอุ้ม
จริงๆแฮชแท็กมันเป็นมีนเบฟ
มีนเบส
มีนเว็บ แต่ภาพรวมก็ต้องถามผู้กำกับกับผู้จัด
แต่ว่าเรื่องแต่ไม่รู้เรื่องนี้เขาจับเราสลับหรือเปล่า
ใช่
อ่าไม่งั้นพี่ถามใน character ของแต่ละคนมันยังไงบ้างเอาอุ้มก่อน
คือหนูอ่ะ เป็นตัวเองคือทั้งหนูแล้วก็มีนา <laughs> คือทั้งหนูและมีนาคือเป็นตัวเองเลยหนูก็เป็นแบบเป็นสาวแซ่บเป็นดีไซเนอร์เป็นสาวแซ่บเป็นคนที่แต่งตัวเก่งจัดจ้านอืม
เป็นอุ้มทวีพรเป็นอุ้มทวีพรเลย
ใช่แต่คงอาจจะไม่ได้แซ่บเท่าชีวิตจริง
อ๋อ อ่ะกดดันเราแล้วมีนา
ของเปรี้ยวอ่ะจะเป็นคนแบบร่าเริงสดใสเป็นคนแบบ ชอบหลุดความลับอะไรตลอดเวลาแต่ถ้าการแต่งตัวค่อนข้างที่จะคล้ายหนูเลยแต่ว่า character หนูว่าไม่ใช่
อ่า
ก็ต้องรอติดตาม
ซึ่งมันก็ไม่ไกลจากตัวเองทั้งคู่เลย
ใช่ค่ะ
ด้วยความที่มันเล่นด้วยกันอ่ะ มันต้องมีในบทแล้วมันต้องปรับจูนนอกจากแบบว่าเป็นตัวเองแล้วยังไงบ้าง มองหน้าแล้วมันเขินกันไหมหรือว่ายังไงจะหลุดขำไหม
จริงๆหนูว่ามันก็ต้องปรับมันต้องทำอะไรเยอะนะสำหรับหนูอ่ะเพราะว่า คือถามว่าเราสนิทกันไหมมันสนิทกันจริงแต่พอเป็น character แล้วอ่ะมันไม่มีทางที่มันจะเหมือนเราสองคน100%เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วซึ่งอันนี้ก็ต้องรออ่านบทแล้วก็ทำการบ้าน
เออใช่
อืม
สำหรับหนูหนูว่ามันต้องเป็นการฝึกเลยแหละเพราะว่ามันก็ค่อนข้างหนูอะใหม่มากกับ การมาเป็นนักแสดง แล้วอีกอย่างหนึ่งแบบถ้าเกิดแบบมันมี moment ที่โอเค ถ้าวันหนึ่งผู้กำกับเขาก็บอกว่าเออเราเป็นแฟนกันนะหรืออะไรสักอย่างเนี่ย มันจะแบบเฮ้ยเรามองเขาเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเฮ้ยมันจะต้องมีอะไรที่มันมากกว่าเดิมมันก็คือต้องฝึกฝนแต่หนูคิดว่าเขาก็จะช่วยหนูได้แน่นอน
อ่ะไม่งั้นพี่ถามเลยถ้าในเรื่องมันต้องมันคู่กันใช่ไหมมันก็ต้องเป็นแฟนกันอยู่แล้วว่า
อืม
เราเตรียมใจหรือว่าต้องมองเขาเปลี่ยนไปยังไงบ้างให้มองว่าเราเขาเป็นแฟนเรา
เออทำไงอะ
คือถามว่าในชีวิตจริงอ่ะเราอ่ะรักกันอยู่แล้วนะคือเราเป็นเพื่อนกันอะไรกันมาเรารักกันอยู่แล้ว
มาตกใจนึกว่าในชีวิตจริงเราเป็นแฟนกันอยู่แล้ว
ไม่หมายถึงเราเป็นเพื่อนกันถามว่ารักกันไหมมันรักกันอยู่แล้วมันอยู่ด้วยกันมาขนาดนี้แต่ว่าพอในเรื่องอ่ะมันอาจจะต้องเป็นความรักที่แบบ
ใช่ใช่
เพิ่มเข้าไปอีกที่แบบมากกว่า หรือว่ามันต้องเพิ่มเติมอะไรยังไงอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเหมือนกันเพราะว่ามูดมันจะออกมาประมาณไหน ใช่ค่ะ
อืมเพราะในซีรีส์ทั่วไปมันก็จะมีฉาก love scene
อืม
เอออันนี้
NC อะไรเงี้ยเรามีความเตรียมพร้อมเตรียมใจเตรียมตัวเตรียมกายยังไงบ้าง
จะเขินไหม
ก็คงเขิน
คิดว่าถ้าคิดตอนเนี้ยคิดว่าไม่แต่พอถ้ามันจริงๆอ่ะ
อ่า อ่า
อาจจะเขินก็ได้ไงเพราะเราก็ไม่รู้มันยังไม่ได้ทำอ่ะ
เออ
อืม
เออ
อืม
เอาอุ้มมันรู้สึกไง
<laughs> หนู
ถ้าจะต้องมีการแบบว่า love scene กันอ่ะจุ๊บกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็คงเขินแหละค่ะอืม
อืมแต่เมื่อกี้ที่พี่อาร์เขาบอกว่าคือมันจะมากกว่าแค่จุ๊บอย่างเดียวนะเพราะว่าของเรามันจะแซ่บมากเลยนะเราสองคนอะ
ปกติเขาชอบแอบจุ๊บหนูอยู่แล้ว
อืม
โอ้โห
พูดเรื่องจริง พูดเรื่องจริง
แทบหลังแอน เออ
แต่มันไม่เหมือนกันไง
เออไม่เหมือนกันไง
อันเนี้ยมันจะเป็นการจุ๊บที่มีตากล้องยืนอยู่ <laughs> แล้วคนก็ล้อม
เออใช่ไหมล่ะ
อ๋อแต่อันนี้
เราก็ไม่เคยซะด้วย
เออไม่เคยคือไม่เคย
เออ
ไม่เคยแบบมีกล้องมาแบบ
ไม่เคยมีกล้องอยู่
อ๋อ
จุ๊บสิจุ๊บกันจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวนี้รักรักมากกว่า
ไม่งั้นพี่ถามอุ้มแล้วกันพี่ถามอุ้มอะตอนจุ๊บอะมันเป็น
แสดงว่าเรา
character หรือมันเป็นอุ้มถ้าต้องจุ๊บกันจริงๆอ่ะ
ฮะ
ตอนที่ไม่มีกล้องล่ะ
character เราเป็นนักแสดงสาว
อ๋อตอนเปลี่ยนเหรอนักแสดงสาวท่านหนึ่งเหรอ
อ่ะ แล้วตอนที่เราไม่มีกล้องล่ะ ที่เราเคยจูบปาก
ฮะ
เฮ้ยอันนี้สัมภาษณ์อะไรเนี่ย
สัมภาษณ์ในซีรีส์มันต้องมีฉากนี้ต้องแบบ
อ่ะ อ๋อซีรีส์ แต่เมื่อกี้นอกซีรีส์นิดนึง
เออ
เออ
แอบวน
จริงๆมันต้องละลายพฤติกรรมกันมากไหนถ้ามาถึงต้องถึงฉากเนี้ย
อืม อ่าฮะค่ะ
เพราะด้วยความสนิทกันมาก
ใช่คือหนูสนิทกันมาก
เตรียมใจมะ
ค่ะ ก็ ทำได้หนูว่าหนูทำได้แน่นอน
อืม
อืมฉันเชื่อว่าเธอได้
อุ๊ยทำไม
เอ อยืนละมุนอยู่คนเดียวเลยนะ
อะไร
ฉันเชื่อเธอได้
เออ
มีนา มีนาก็ทำได้
ทำได้ทำได้แต่ไม่รู้ว่าตอนทำอ่ะมันจะเป็นยังไงไงเพราะมันก็คงเป็นครั้งแรกที่หนูจะเล่น love scene ตั้งแต่หนูเคยเล่นละครเล่นซีรีส์มาหนูไม่เคยโดนเล่นฉาก
เออ
love scene เลยคือมากสุดคือแค่จุ๊บอย่างนี้แล้วออก
อ่าอ่า อ่า อ่า kiss me kiss อย่างเดียว
แต่ถ้าอันเนี้ยมันจะต้องลึกซึ้งกว่านั้นคงเป็นครั้งแรกในชีวิต
อืม
ในการถ่าย
เออ
ละครถ่ายซีรีส์แล้วมี love scene
แต่ด้วยความเป็นอุ้มมันก็ทำให้รู้สึกว่าเราสบายใจ
เออก็สบายใจเดี๋ยวแปรงฟันให้
เปล่าวะ
อุ้ย
แค่นั้นเดี๋ยวแปรงฟันอะไรพร้อม
ไม่แล้วปกติเราเขาจุ๊บเราอะเราเขินไหมปกติถ้าไม่มีกล้องอะเขาจุ๊บเราเราเขินไหม
ไม่เขิน
<laughs> ไม่เขิน
ไม่เขิน
ไม่เขินมันทำบ่อย
มาทำ
มาทำ
โอ้ย
แต่โดนทุบ
แต่ภาพล่าสุดมีนาดูแลอุ้มดีมากเลยที่ไปรับที่สนามบิน
ค่ะ
ไปรับที่สนามบินอ๋อใช่ต้องไปรับสิโหควีนอุ้มกลับมาทั้งทีนี่
ล่าสุด เออ
top
เราเหมือนคนปลอมตัวไปเลยเหรอวันนั้นอะ
10 พี่หนูไม่ได้อาบน้ำ
เออ
ใช่นางไม่ได้อาบ
เราพูด
เอาง่ายๆเลยนะ
น้ำ
เราพูดตรงนี้เลยเหรอ
ไม่ได้อาบน้ำแล้วก็ไปเลย
หนูไม่ได้อาบน้ำแล้วหนูไม่แต่งหน้าคือต้องไปถึงบ่ายสามใช่ไหมหนูตื่นขึ้นมาบ่ายสองกว่าแล้วหนูไปทำไงหยิบหมวกใส่แว่นตาปุ๊บใส่แว่นออกเลย
ปลอมตัว
เหมือนจะไป
แปรงฟันนิดนึง
คล้ายๆคล้ายๆเหมือนปลอมตัว
โจรกรรม
ใช
แต่จริงๆคือไม่ได้อาบน้ำ
่ คือมันไม่ใช่งานของเราอยู่แล้วไงพี่เราไปในฐานะแบบว่าไปรับเหมือนเราเป็นแฟนคลับอย่างเงี้ยแล้วคือเราไม่ต้องแต่งตัวก็ได้อืม
เออไปรับ อุ้มเราในวันนั้นที่มันเกิดเหตุการณ์มงหลุดมันคืออะไรอ่ะ
มันเหมือนแบบคนมันเยอะมากค่ะแล้วทีเนี้ยมันเป็นการเบียดกันไปเบียดกันมาแล้วด้วยความที่หนูใส่ส้นสูงด้วยแล้วกางเกงก็ยาวแล้วคือคนมันแบบชุลมุนอ่ะเบียดไปเบียดมามันก็เลยล้มลงไป
อืม ตกใจไหมที่มงมันหลุด
ตกใจมาก คือหนูไม่ได้ตกใจที่มงหล่น หนูตกใจตรงที่หนูจะขึ้นมาได้ไหม
อืม
มันกลัวนะคะจังหวะที่เราล้มลงไปเรารู้สึกว่าเราเป็นมดอะเรา
อืม
อยู่แบบยักษ์เต็มเลยอะเออ
คนเต็มอืม
แล้วมันหายใจไม่ออก
อืม
อืม
แต่พอขึ้นมาแล้วเออโอเครอดตายละ
อืมอืมตอนนั้นที่มองมันหล่นเรารู้สึกยังไงใจวูบหรือว่ายังไงเพราะ
อืม
หนูวูบตั้งแต่ หนูเหมือนจะเป็น panic เลยค่ะจังหวะที่เราเดินไปเราคือคนเริ่มแบบ
คนมันเยอะ
ดึงเริ่มจับตัวเยอะๆเข้าอย่างเงี้ยแล้วพอตอนที่ล้มเลยก็คือแบบหายใจไม่ออก
อืม
เพราะหลายคนบอกว่ามงมันต้องเป็นของคู่กับนางงามแต่พออยู่ดีมงมันหลุดแล้ว
มันตก
มันหลุดใช่ไหมแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะสุดท้ายมันก็ยังเป็นมงของหนู
มันหัก
เออ
นะ
เออ
แล้วตอนนี้คือได้มีการไปซ่อมแซมหรือว่ายังไงบ้าง
ไม่หักค่ะไม่หักไม่เป็นไรเลยจังหวะนั้น
เออ
แต่หลุด
แข็งแรง
เออ
เออแต่เราไม่หวั่นใช่ไหมว่าเป็นอาถรรพ์หรือว่าอย่างนี้
ไม่มันไม่มีอะไรหรอก
ยังไงมันก็เป็นของเราเนอะ
ใช่มันเป็นของหนูต่อให้หนูล้มแล้วมันหักมันก็เป็นของหนูอยู่ดี
เพราะยังไงมันก็ต้องกลับมาเป็นหัวหนู
ใช่
เลิศ
อุ้มด้วย part การประกวดเราจบแล้วที่นี้ก็คือเป็นพิมจิไปประกวดแล้ว
ใช่ค่ะใช่
ล่าสุดคือเราออกมา Twitter
อ่า
ในรอบชุดว่ายน้ำของพิมจิ
ใช่ใช่ค่ะ
มันก็เป็นดราม่าเบาๆเหมือนเราเรียกทัวร์
หรอเป็นอาม่า
เป็นดราม่าด้วยเหรอ
เหมือนคะแนนอ่ะ
เหมือนเราเรียกทัวร์พี่ณวัฒน์
อะไรนะ
ใช่เหมือนคะแนนอ่ะเราบอกว่าพี่ณวัฒน์ให้ที่หนึ่งกับพิมจี
เหมือนคะแนน เราพิมจิคือที่หนึ่งของเวทีมิสแกรนด์ในการเดินชุดว่ายน้ำแต่ทำไมที่นู่นแบบเออ
อ่ะก็เรื่องจริง ก็คือเรื่องจริงสำหรับหนูหนูก็ว่าพี่พิมพ์เดินดี
อืม อืม
หนูรู้สึกว่าหนูไม่ติดเอะอะไรเลยตอนนั้นหนูแค่แบบอยากจะ
เออ
support พี่เขาด้วยซ้ำว่าเฮ้ยพี่เขาทำเขาเตรียมตัวดีแล้ววันนั้นเขาก็ทำออกมาดี
อืม อืม อืม
แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าทำไมมันไม่ค่อย make sense วะถ้าเกิดตอบในมุมของหนูนะเพราะว่า
เออ อืมอืม
ในจังหวะ
performance เออ
top 5หรือว่า top 10ของเวที Miss Grand Thailand นะคะหนูว่ามันเป็นอะไรที่คุณภาพมากๆแล้ว
เออ
top 5ที่ส่งออกไปแต่ละเวที
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเวทีไหนก็ตามอะหนูว่าอันเนี้ยคือหัวกะทิแล้วอะ
อืม
มันก็เลยทำให้หนูแบบโอ๊ย มันเอ๊ะในใจอะหนูก็เลยทวิตเลย
อืม
ก็ควรที่จะว่าน่าจะได้คะแนนมากกว่าสามมากกว่าสี่อะไรอย่าง
อืม มากกว่าสามอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ
นี้ใช่ไหม
ไหม
ใช่พี่ก็คิดเหมือนกับหนูนั่นแหละหนูว่า
อืม
แต่เขาบอกว่าอุ้มจะเอาแต่เขาบอกว่าอุ้มจะเอาพี่ณวัฒน์มาเป็นศูนย์กลางของทุกคนไม่ได้
แล้ว ยังไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มันเป็นความคิดของหนูอะ
อืมเราคิดว่าจริงๆแล้วบริบทมิส
มีดราม่าด้วยเหรอเพิ่งรู้เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เออไม่รู้เลย
จริงๆเราคิดว่าบริบทมิสโกกับมิสแกรนด์การเดินชุดว่ายน้ำมันอาจจะต่างกันไหมคนก็เลยแบบเอออาจจะยกแบบสามสี่ห้าอะไรอย่างเงี้ยที่เราจะไม่เท่ากัน
อืม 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 ก็อย่างที่หนูบอกไปอะค่ะมันก็เป็นความคิดส่วนตัวของหนู
อืมอืม
ถ้ามันไม่ตรงกับความคิดของคนอื่นหรือไม่ตรงกับความคิดของหลายๆคน
อืม อืม
ก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นของตัวเองเสมอ
อืม อืม
อืม
แต่ณตอนนี้ก็คือเราก็ออกมา support พิมจิ
ใช่เอาจริงหนูก็พร้อม support ทุกคนอยู่แล้วเพราะว่าเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันเนาะไม่ใช่แค่พี่พิมพ์จีเดี๋ยวเทียไปประกวดหนูก็ต้องเชียร์เทียต่อ
ย้อนกลับไปที่ดราม่าก่อนหน้าที่เราไประหว่างประกวดสำหรับตัวอุ้มนะที่ประกวดอยู่อินเตอร์แล้วมีนาได้มีการถ่ายรายการเนาะกับทางไผ่หลิวตอนนั้นเป็นดราม่ามากกับเรื่องนางลูกอันนี้
นั่น ค่ะอืม
อืม
เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้มีการถึงเล่าถึงคอนเทนต์เกี่ยวกับนางลูกขึ้นมาในรายการนะวันนั้นนะคะ
ก็คือวันนั้นอ่ะในรายการเราก็คือนั่งคุยกันกับไผ่หลิวอยู่แล้วก็จะมีหนึ่งคำถามที่
อืม
หลังกล้องส่งมาว่าเออเล่าเรื่องนี้หน่อยเราก็เลยเล่าแต่ประเด็นที่หนูเล่าอ่ะคือจริงๆอ่ะหนูเป็นคนไม่สนใจเรื่องไสยศาสตร์อะไรเลยหนูไม่เชื่อด้วยซ้ำแต่ประเด็นที่หนูพูดคือเขาเป็นคนที่แบบ
อืม
อาจจะเข้าหาคนอื่นทำให้เรารู้สึกไม่ปลอดภัยหรือว่าเกรงหรือว่าทำให้ทุกคนรู้สึกแบบนั้นกันหมด
อืม อืม
แต่หนูก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใคร
อืม
ก็ไม่ได้ไปพาดพิงถึงใครเราแค่เล่าเป็นสถานการณ์
อืม
อืม
แต่หลายคนมันเหมือนไปกลายเป็นไปจับโยงกับนางงามคนหนึ่งเพราะว่าเราก็มีการพูดถึงว่าเขาเองเขาก็ไม่ได้เข้ารอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงบ้าง
อืม คนไม่เข้ารอบเยอะมากค่ะ
อืม
คือถ้าใครอยากเดือดร้อนก็ไม่เป็นไรแต่หนูไม่ได้เอ่ยมันไม่ใช่เรื่องของหนูแล้วถ้าใครอยากเอ่ยก็เป็นเรื่องของเขา
เออ
อืม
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 อ่ะไม่งั้นพี่ย้อนกลับไปเรา confirm ว่าที่ผ่านมาเรากดมันมีตำนานนี้เกิดขึ้น
หนูไม่รู้ว่าตำนานเนี้ยมันอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้รูปเพื่ออะไรไม่รู้แต่รูปอะรูปแน่ๆแล้วไม่ชอบให้คนมารูปมาโดนตัวเรา
มาโดนตัว
อ่า
รู้สึกว่าเราไม่ได้สนิทกันอันเนี้ยคือประเด็นอืม
อืมแล้ว
ใช่
แต่จริงๆด้วยความ
แล้วพอมันเกิดตำนานนั้นขึ้นมาด้วยความที่เมื่อกี้เราบอกว่าเราไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์แต่เรา
เออ
อืม
คิดว่ามันเป็นไสยศาสตร์นะ
มันเกิดอะไรขึ้น
คือเอางี้คนในกองอะเขาเรียกกันแบบนี้
อ่ะ
อืม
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 เป็นข่าวลือในกอง
แต่เราอะไม่รู้หรอกว่ารูปแล้วเกิดอะไรจริงไหมแต่มารูปอย่างเงี้ยรูปจริงแน่ๆแต่ไม่ชอบให้
อ่า อ๋อ คือปฏิบัติกับเรา
เออคือไม่ชอบให้มาโดนไม่ได้
อ่า
อืม
สนิทมารูปคลำหัว
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือมันมากจริงถามทุก
อืม
อ่า
คนอื่นก็ได้
แล้วพอมันเกิดเหตุการณ์สมมติว่าในกองเริ่มพูดว่ามันมีตำนานนางรูปขึ้นมาอย่างเงี้ยเราได้สังเกต ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นไปตามบริบทนั้นไหม
หมายถึงว่ามันเกิด
พอรูปแล้วมีอะไร
พอ
อะไรขึ้น
ไหม
ตอนนั้นมันเกิดเหตุการณ์นี้พอคนเริ่มพูดว่ามันเกิดตำนานนางรูปเนี้ยเราเริ่มสังเกตว่ามันเป็นจริงตามที่คนพูดมาพูดมาอย่างนี้ไหม
หนูไม่คือมันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้อะพี่เราพูดไปมันก็แบบ
อืมอืม
จริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้ไม่พูดดีกว่าแต่เราแค่พูดถึงเรื่องของการกระทำที่แบบเขาทำแบบนี้เราอึดอัดเรารู้สึกเราไม่ปลอดภัยแบบทำไมถึงแบบมันไม่ชอบคือแค่นี้
อืมอืม ที่เราโดนปฏิบัติตัว อ่า
แต่ feedback หลายคนเขามองว่าเราใช้คำพูดเหมือนบางทีแบบมันดูรุนแรงไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือ
กับตัวของมีนาที่วันนั้นที่ในรายการอ่ะ
อืม คือสำหรับหนูนะหนูมองว่าคนเขาตีความหมายกันไปเองด้วยอะค่ะหนึ่งอย่างหนูเข้าไปฟังแล้วหนูรู้สึกว่า มีนาไม่ได้พูดถึงหรือไปโจมตีใครเลยคือเขากำลังจะสื่อว่าการกระทำแบบเนี้ยมันควรทำหรือเปล่ามันควรทำไหม
อืม
ในขณะที่ บางคนคนบางคนอะไม่ชอบแบบหนูที่หนูบอกว่าที่หนูล้มที่สนามบินที่หนูรู้สึกว่าหนูจะเป็น
อืม อืม
panic เพราะว่ามีคนหลายคนเข้ามาใกล้ตัวมาลูบมาแบบมาจับมาเข้าถึงตัวเรามากๆเกินโดยที่เราไม่ได้สนิท ใจ มันก็เลยทำให้มันเกิดความรู้สึกแบบ ไม่สบายใจแล้วนี่ก็คือเป็นสิ่งที่มีนากำลังแบบจะสื่อออกไปว่าเออมันการที่เราจะเข้าหาใครสักคนหนึ่งแบบเข้าไปคลุกคลีหรืออยู่ใกล้ๆเนี่ยเราจะควรที่จะอยู่ในคอม
อืม
เขาเรียกว่าอะไรเป็นคนที่สนิทใจกันมากมากพอหนูว่าเพื่อนกำลังจะสื่อแบบนี้แต่ว่าคน
อืม อืม
มันเหมือนโดนคุกคามอ่ะ
หลายๆคนมันตีออกไปอ่ะ
เออเออเข้าใจมุมมองที่เราจะสื่อก็คืออย่างนั้น
พี่ คือเราอย่าไปถ้าเกิดว่าเราจะมองว่าทุกเพศเท่าเทียมกันจริงๆนะ
อืมอืม
มันต้องมองให้เท่าเทียมกันจริงๆว่าแบบนี้ก็คือไม่ได้ละ
อืม อืม
อืม
อืม
ซึ่งทุกคนก็ไม่คนนึงอาจจะชอบอีกคนนึงอาจจะไม่ชอบก็มัน
ใช่
เออ
เป็นสิทธิของเขา
เออ
ใช่
เราไม่ได้มองในมุมที่เป็นไสยศาสตร์เลยเราแค่ไม่ชอบให้ใครมา
อืม ใช
โดนตั่ว
ใช
แสดง่ว่าเราก็เคารพในสิ่งที่ทุกคนจะคิดต่างกับเราได้ก็ไม่เป็นไรเป็นสิทธิ์ของเขาแต่
ใช่
ใช่
สิ่งที่มีนาพูดไปคือมันสิ่งที่เราคิดแล้วเราอยากพูด
ใช่
กับเพื่อนนางงามคนนั้นที่เอาได้ออกมามีการโพสต์เราได้มีการแบบทักหลังไมค์คุยกันหรือว่าเคลียร์ใจอะไรกันไหม
ไม่คุยค่ะไม่รู้จะคุยทำไมคือหนูไม่ได้เอ่ยถึงใครแต่ถ้ามีใครอยากออกมาเดือดร้อนนั่นมันเป็นเรื่องของเขาแล้วเพราะหนูไม่ได้เอ่ยถึงใครเลย หนูไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปคุยหรือไปอะไรกับใครเพราะหนูไม่ได้ทำความผิดอะไรให้ใคร
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ